สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้บ่าวโชคจะมา เฮ็ดข้างบักทั่วพี่น้องอันนี้ครับ ครับพอดีว่าทั่วก็ เริ่มจะ สูงขึ้นมานะจักหน่อยแล้วครับ อันนี้ครับ ทั่วบ่าวโชคก็เริ่ม อีกบ่โดนก็น่าจะขึ้นข้างได้นะครับ บ่าวโชคก็เลยจะมาเฮ็ดข้างนะครับ ก็จะมีไม้อยู่ สองอันนะครับไขว้กันแล้วก็ เอาไม้ เอาไก่ข้างบนนะครับ เอาไม้พาดข้างบน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเสริมอีกครับผมนี่ครับตรงกลางเสริมอีก แล้วก็ อันนี้ครับไม้ก็เตรียมมาแล้วครับแล้วก็ ใส่ทางนี้ต่ออีกนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม เดี๋ยวเฮ็ดข้ามบักทั่วกันเลยครับ ไม้ก็เอาตามที่เราหาได้ครับผม ลมแห้งครับผมอากาศช่วงนี้อากาศแปรปรวนครับ ครับก็เสริมทั้งใต้ครับผม ให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ว่างข้างบนได้เลยนะครับ หาใหม่ไม่อีกก็ว่างข้างบนไปเลยครับ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง ครับก็ใส่อีกช่วงหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดทางทั่วแบบง่ายๆพี่น้องบ่ต้องคิดหลาย เฮ็ดในสิ่งที่เรามีครับ ครับเรียบร้อยครับผม ครับก็หาใหม่มาครบแล้วครับพี่น้อง ครับก็ข้างบักทั่วบ่าวโชคก็เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวมื้อแลงนะครับ ผมก็จะมาปลูกถั่วเพิ่มอีกนะครับหมองนี้ครับ ช่วงนี้ก็มันแดดครับก็บ่าวโชคจะบ่ทันได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็จะมาเคลียร์พื้นที่หมองนี้นะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องอีกครับ รอบแลงครับ จะมารอบแลงอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ก็ช่วงแลงนี่ก็บ่าวโชคก็นี่ครับก็จะมาปลูกถั่วนะครับ พี่น้อง ถั่วบ่าวโชคก็ ขุดหลุมมาแล้วครับ ถั่วตัวนี้จะเป็นคนละพันธุ์นะครับ พอดีมี เมล็ดอยู่นะครับ มีเมล็ดพันธุ์ บ่าวโชคก็เลยจะลองปลูกเบิ่งนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นคนละพันธุ์ครับ อันที่บ่าวโชคปลูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นนี่ครับ ก็บ่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าเอาซื้อมาใส่อีหลีนะครับนี่ครับ ก็เป็นเขียวดอกโกนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับก็มีทั้งเบิด1 2 3 4 5 6ก็16หลุมพี่น้องครับเดี๋ยวจะเบิ่งเมล็ดก่อนครับพ่อบ่ ครับก็จะปลูก3 เม็ดฝั่งนี้ ครับผม ปลูกไว้พี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้ปลูกวันอังคารพี่น้อง มื้อนี้วันอังคารนะครับ บ่าวโชคจะล่องมึงพี่น้องแม่นบ่ เพิ่นว่าเปิด ถ้าปลูกวันอังคาร ถั่วจะบ่เป็นหน่วยนะครับ อันนี้คือ บ่าวโชค <laughs> อยากล่องมึงนะครับ คือบ่ได้ลบหลู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นคือเฮาล่องได้นะครับ ผมมองว่าก็บ่ได้ว่าลบหลู่นะครับ แต่ว่า ผมมองว่ามันอยู่ที่การดูแลมากกว่านะครับ อันนี้ ผมจะคิดจังสั้นนะครับ เรื่องมือเรื่องเว้นนี่ก็บ่ได้ลบหลู่ครับ แต่ว่าแค่อยากลองซื่อๆพี่น้อง อยากลองเบิ่ง ว่าเป็นจังได สมัยก่อนนี่คือการปลูกกล้วยจะบ่มีระบบน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปปลูกในช่วงที่เข้าพรรษานะครับ ก็เข้าพรรษาก็นับไปอีก8 เดือนนะครับ ก็พอดีเพิ่นก็จะออกเครือนะครับ ช่วงนั้นเป็นหน้าแล้ง บัดที่นี่เครือก็จะบ่สมบูรณ์นะครับ หรืออาจจะ บ่ออกเลยนะครับ ประมาณนั้นออกก็ออกหวีรีบๆหน่อยๆนะครับหวีหน่อยๆ 2-3 หวีนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ให้ปลูกนะครับ บ่ให้ปลูกช่วงเข้าพรรษานะครับ อันนี้คือ หลักของเคินว่า เป็นผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาจั่งซั่นนะครับเพิ่นก็บ่บอกว่าเอ้ยมันบ่มีระบบน้ำเด้อมัน หน้าแล้งสิบ่มีน้ำมันแล้งนะครับบ่ให้ปลูกดอกช่วงเข้าพรรษาประมาณนั้นครับ แต่ว่า จากการวิเคราะห์แล้วครับประมาณนี้ครับพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งเกษตรกรท่านอื่นนะครับเพิ่นก็เว้ามาเพิ่น ก็จะเว้าประมาณนี้นะครับการปลูกกล้วยกับปลูกได้สู่ย่ำนะครับขอให้เฮามีระบบน้ำนะครับผมคิดว่าจั่งซั่นนะครับก็คือปลูกถั่วนี่แหละครับ หรือว่าปลูกของกินนะครับเพิ่นบอกว่า ห้ามปลูกวันอังคาร ผมก็บ่ได้ลบหลู่เด้ แต่ว่าผมอยากลองซื่อๆพี่น้องผมอยากลองเบิ่งนะครับ พี่น้องเป็นสักขีพยานเด้อมองนี่เด้อ นี่ละแปลงนี่นะครับ บ่าวโชคทดลองได้นี่ ตามจริงผมปลูกมืออื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากลองเบิ่งซื่อๆนะครับ ลองเบิ่งว่า ปลูกแล้ววันอังคารนี่จะเป็นหน่วยบ่นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับถั่วกับถั่วคนละพันธุ์ครับฟังพุ่นนะครับ ถั่วคนละอย่างเลยปลูกเบิดสู่หลุมแล้วครับ ใส่ฟางจังหน่อยครับเวลารดน้ำดินจะได้บ่ไปใส่นะครับ รักษาความชุ่มชื้นพร้อม ครับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดข้างทั่วแล้วก็ปลูกถั่วครับผม